พ่อเจ้าขา เวลาที่ หลวงพ่อมาซอยสายลม
ค่อยๆ ค่อยๆคุณลูกเออค่อยๆเออ
ลูกไม่ค่อยว่าง แต่ว่าอยากจะทำบุญกับหลวงพ่อเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ฝากเข้ามาบ้าง โทรเลขธนาณัติไปถวายหลวงพ่อที่วัดบ้าง
เอ้ยชาติดีฮะชอบ
อะไรไม่ถวายกับไม้กับมืออย่างนั้นจะชอบเหรอ
อ้าวนั่นทำไมจะไม่ได้ ตัวเลขเขาถึงมือนะแต่นานัตถึงมือฉันนะ
อ้าว
ฉันต้องเซ็นรับอ่ะ
โอ
แล้วก็ดีด้วยอานิสงส์มากเพราะอะไร
้ ดียังไง เพราะ
เจ้าของไม่ต้องเสียค่ารถ
อ๋อประหยัดนะ
ไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อนี่แปลว่าเช็คเชื้อสนองนะธนะรับหมดเลยนะ
เออ เช็คไม่เอาเอาแต่เช็ค
ชักไม่เอา อ๋อ ครับเฮก็บอกว่าลูกก็เกรงเกรงว่าแหมทำบุญแบบนี้จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับคนที่เขาถวายกับไม้กับมือเขาว่าอย่างนั้นนะ จริงหรือเปล่าก็ไอ้ถวายกับไม้กับมือก็ไอ้ถวายฝากเข้าไปส่งพัฒนานัดที่ว่าอานิสงส์มันจะต่าง
ถวายกับมือ
ครับ
อานิสงส์ดีถวายกับไม้ไม่ค่อยดี
โอ้ชัดเลยนะข้อนี้นะ โอ้นี่แสดงว่าผ่านยุทธจักรมาก่อน
อานิสงส์นั้นมันเท่ากันแต่ปีติไม่เท่ากัน
โอ้
นะมันเขาเรียกว่าเป็นไปหย่อนเขาหน่อยที่ปีตินะ
ครับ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 อยู่ที่ตรงนั้นเองนะ
แต่อานิสงส์ไม่พร่องนะ
ครับครับครับ